คันนี้เป็น CAMRY remap มาแล้ว วันนี้จะมาใส่กล่อง
รถวิ่งดีไหมนะพี่ตอนก่อนหน้านี้
ปกติมันก็ดีนะ แต่พอไปทำแล้วมันก็รู้สึกแบบมัน drop ลงอ่ะ
<laughs> จูนยังไงให้ drop ลงครับเนี่ย
ไป โดรถลั่นๆ โอเค ยาวๆไป ยาวๆไปร้อยห้าสิบเหรอ เอ็น เอ นะเนี่ย เบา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 ไอสัตว์บอกให้เบาไง
เบาแล้ว
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
<laughs>
สวัสดีครับ อยู่อ้วนจูเนอร์วันนี้จะพามาดูรถเก๋งแก้ remap นะฮะ คันนี้เป็น CAMRY remap มาแล้ว แล้วก็วันนี้จะมาใส่กล่อง ก็เลยจัดเป็น remap คู่กล่องนี่ กล่องก็ตัวเดิมมาดูนี่สามสิบสองบิตฮะ อ่า นี่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวพาไปจูนกัน พอจูนเสร็จก็เดี๋ยวพาไปลองกันว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากแก้ remap เป็นสไตล์เรา โอเคนะฮะ ไปเดี๋ยวเจอกันในรถ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ปรับจูนจนเสร็จแล้ว ก็ น่าจะวิ่งดีกว่าเดิมนะ เพราะว่าเจ๋งมาลองตั้งแต่ก่อนออกไปก่อนออกมาจูนอ่ะลองเหยียบดูอีกทีนึงไป โดรถลั่นๆ เดินต่อเนื่อง เอ เอฟ สวย เบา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  แต่คันนี้เหมือนเปลี่ยนหัวเทียนมาไม่ใช่เบอร์เดิม จากความรู้สึกแล้วเนี่ยที่จูนเนี่ยเหมือนเปลี่ยนหัวเทียนมา ถ้าไม่เปลี่ยนใหม่ก็ไม่ใช่เบอร์เดิมอ่ะมีอยู่สองทางเดี๋ยวต้องไปถามลูกค้าอ่ะลองเหยียบดูอีกทีไป โอเค ยาวๆไป ยาวๆไป สวยงาม สวยงาม
โคตรแรง
พอ ร้อยห้าสิบเหรอ เอ็น เอ นะเนี่ย เบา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 ไอสัตว์บอกให้เบาไง
เบาแล้ว
เบาเฮียอะไรเติมอยู่นั่นแหละ เบาเฮียตีนต้องมาอยู่คันเร่งดิหาเรื่องเดี๋ยวสักทีมั้ง
<laughs> ไม่ใช่พี่เคยบอกไว้ว่าทางโค้งห้ามแตะเบรกไง
สักทีมั้ง ถึงก็ไม่ต้องแตะคันเร่งก็ได้
อ๋อ
ให้เครื่องมันเดินไป
อ๋อมันปล่อยคันเร่งก็ได้ใช่ไหม
เออ
อ๋อโอเค
แหม มาดูกันนะว่าลูกค้าจะรู้สึกหรือเปล่า
อ่า
คิดว่าไงคิดว่าลูกค้าจะบอกว่าไง
โอ้โหยังไงก็ชอบเผลอๆรู้สึกตั้งแต่ออกตัวไปแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
เออจริงๆ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สรุปแล้วมันจะดีกว่าที่เขา remap มาไหม
ดับเครื่องอะ
ดับเครื่องเลย
โอเคนะตอนนี้เรากำลังพา ลูกค้าไปลองนะครับ กับเจ้า CAMRY รถวิ่งดีไหมนะพี่ตอนก่อนหน้านี้
ปกติก็ดีนะแต่พอไปทำแล้วมันก็รู้สึกแบบ มัน drop ลงอ่ะ อืมเฮ้ยแต่เออแต่แต่รู้สึกแบบ
<laughs> จูนยังไงให้ drop ลงครับเนี่ย
อืมอืมพุ่งมันพุ่งนะพุ่งพุ่งพุ่ง
รู้สึกเลยเหรอ
เออรู้สึกว่ามันพุ่ง มันจะประหยัดน้ำมันขึ้นไหมครับพูดถึง
อ่าประหยัดกว่าเดิมแน่นอนมากหรือน้อยอยู่ที่การขับของเราอีกทีหนึง
คือถ้าเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่
ก็ประหยัด
ก็ประหยัด
ใช่ ตรงไปนู่นเลยพี่
ปกติก็ขับไม่ใช่คนขับเร็วอยู่ละ
อืม ยิ่งเป็นคนเท้าเบายิ่งประหยัด
อืม เออรถเบารถเบาขึ้นนะเบาขึ้น
ใช่ไหม คนละเรื่องเลยนะ
เออรถเบาขึ้น
ค่อยน่าขี่หน่อย
เออแต่รถเบาขึ้น
แต่นิดเดียวมันก็ไปให้แล้ว
เออใช่ใช่ใช่
ใช้ทุกวันไหมพี่
ทุกวันครับทุกวันแล้วส่วนใหญ่จะขับในเมือง
อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไปไกล
ขับในเมืองเนี่ยตัวกินเลยนะน้ำมัน
เออใช่
<laughs>
เพราะว่าเอ๊ะมันเขาบอกเขาไปเขาทำน้ำน้ำมันประหยัดขึ้นแต่มันรู้สึกขับแล้วมันไม่ประหยัดเลย
ขับยังไงก็ไม่ประหยัดอ่ะ
เออ
แถมอืดกว่าเดิมด้วย
เออรู้สึกอย่างนั้นอ่ะแบบ เอ้ยแต่โอเค
อันเนี้ยอัตราการเร่งดีแล้วส่วนเรื่องความประหยัดอ่ะต้องให้พี่เป็นคนไปลอง
ครับ
ในชีวิตประจำวัน
อืม อย่างกล่องที่ที่ติดหน้ามันมันเป็นยังไงอะครับ
อันอันที่เพิ่งติดเนี่ยเหรอ
ครับ
อันที่เพิ่งติดมันก็เพิ่มแรงม้าเพิ่มเพิ่มแรงบิดได้ด้วยแล้วก็ remap เราก็ไปจูนในเรื่องปลด torque ปลด limit ปลด qualify ต่างๆไปดูกับรถพี่
พุ่งเลยฮะ
<laughs> กลายเป็นไม่ชินไปเลย
เออ โอ้เออดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมครับ
<laughs> อันนี้แค่แตะๆนะ
ใช่ใช่ แต่ตอนที่ที่ไปลองก็คือเขาก็ปกติดีใช่ไหมคันนี้
มันก็มันต้องกดลึกอะมันถึงจะแรงอะ
อืมอืม
มันมันน่าจะกินน้ำมันตรงนั้นด้วยแหละ <laughs> ถ้าขี่ธรรมดาโหแม่งอืดกว่ารถเดิมอีก
ครับ เออผมรู้สึกมันอืดกว่าเดิมอ่ะ
คันเร่งไม่ตึงเลยอะ
มันก็แบบเอ๊ะทำมาแล้วเนี่ยมันอืดกว่าเดิมวะ เอออันนี้โอเคเลยอันนี้โอเค
ยังแตะมันก็พร้อมมาตลอด
ใช่ครับ อืม ถ้าใช้ใช้ไปมันจะมีอะไรที่มันต้อง เกิดขึ้นกับเครื่องยนต์ไหมครับหรือมันไม่มีปกติ
ไม่มีมันอยู่ที่เราดูแลรักษาเลย
อืมขออีกรอบนึง
ได้ได้ จะจะได้
ครับ
รู้ว่าวิ่งยังไง
อ่า กลัวแบบไฟมันจะโชว์มันจะอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้พุ่งพุ่ง
นี่ลองกระแทกคันเร่งออกตัวไปเลย เนี่ย
เออพุ่งเลยครับ ดีกว่าเดิมอ่ะ ดีกว่าเดิม
<laughs> ดีกว่าเดิมแน่นอน
ครับ
<laughs>
ที่ที่มาที่เนี่ยดูใน YouTube นั่นแหละ เออแล้วมันก็เลย มันไม่รู้จะเชื่อใจใครดิ
อ
เออก็เลยืมาที่นี่ไง
ม อ๋อ ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือมากกว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> เผื่อๆขากลับก็รู้แล้วประหยัดไม่ประหยัด
อืมเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองดู
<laughs> โหเร่งแซงชิวๆเลยนะ
อืมอืม ได้ได้ได้เลย เบนซินนี่มันจูนยากกว่าดีเซลไหมครับ
จูนไม่ยากแค่มันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องมีของ
อ๋อ
เพราะว่าจูนมันม้ามันจะเพิ่มได้ไม่มากเท่าไหร่ถ้าเป็นเบนซินนะ
อืม อืม
มันจะไม่เหมือนดีเซลไงดีเซลจูนนิดหน่อยม้าก็โอ้ยเพิ่มไปสามสิบสี่สิบห้าสิบตัวแล้ว
อ๋อ
เบนซินเพิ่มห้าตัวสิบตัว
อืมครับ เออใช่เพราะว่าตอนไปเจอที่เชียงใหม่อะมันก็เพิ่มได้ประมาณสักสิบตัว
<laughs> อืม อืม
แต่มันอืดอ่ะ
อืม
ก็งงเอ๊ะทำไมมันมาเพิ่มทำไมมันอืด
เขาน่าจะเอาให้พี่แค่ช่วงท้ายเลย
อ๋อ
<laughs>
คือแบบไปปรับมาช่วงท้ายๆให้มันแรงเงี้ย
ใช่ แต่จริงๆมันจะทำให้ประหยัดน้ำมันไง
อืม
ช่วงท้ายแรงช่วงต้นอืดแม่งก็ต้องกดเยอะอยู่ดีอ่ะ
อืม คือถ้าเรายิ่งกดน้อยมันก็ยิ่งประหยัด
ใช่ เราไม่ต้องไปกดคันเร่งลึกๆเหมือนแต่ก่อนแล้วอ่ะ
อืม
แต่ถ้าจังหวะเร่งทรงเร่งแซงแล้วนี้กดได้ปกตินะ ไม่ใช่ไม่ใช่บอกไม่อยากให้ใช้เร่งเกินครึ่งโอ้โห
อืม
เวลาจะแซงแต่ทีกดแค่ครึ่งคันเร่ง
เออ
โอเค เดี๋ยวผมเอาบิลให้
ไอ้กล่องก็อยู่อย่างนี้เลย
ใช่
โอเคครับโอเคได้เลยได้เลยอัตรามาเลย
ตัวเรื่อง
ไอ้อย่างนี้ก็มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะก็ใช้ได้ปกติ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็เข้ามาได้ตลอดดูแลให้ยาวๆอยู่แล้ว ใช่
แล้วส่วนใหญ่ไอ้ไอ้เบนซินเนี่ยมันมันจะมีปัญหาอะไรไหม ที่ที่ที่เคยเจอ
ถ้ารถไม่ติดแก๊สส่วนมากปัญหาน้อย ใช่ ส่วนมากจะเจอติดแก๊สมาแล้วไม่ดีมั่งตันมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้
อ๋อครับครับ
ใช่ แต่ของพี่ยังยังโอเคอยู่
ครับ
ใช่
ได้โอเคขอบคุณมากครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยนะพี่นะมีอะไรเข้ามานะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับครับ เอ้เรียบร้อยนะฮะกับเจ้า CAMRY สองจุดศูนย์นะใส่กล่องเรียวเทค แรงได้ใจจริง ถอยเลยพี่ถอยเลย มาเลยมาเลยยาวเลยพี่ยาวเลย เฮ้ ว้าว